สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูก็จะมาพูดเรื่องการประยุกต์ใช้ความรู้เรื่องเสียงค่ะนะคะ ในชีวิตประจำวันของเรามีการนำเสียงมาใช้ทั้งในการสื่อสารและการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ก็อย่างเช่น การร้องเพลง การเล่นดนตรีและการสนทนาค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เสียงก็ยังสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในด้านอื่นๆ ได้ด้วยค่ะ การเดินเรือและการประมงนะคะ ก็คือเราจะใช้เครื่องเสียงความถี่สูงจากเครื่องโซนาร์ก็คือถูกนำมาใช้ในการระบุตำแหน่งของวัตถุในการเดินเรือหรือการประมงค่ะ เป็นระบบที่ใช้การสะท้อนคลื่นเสียงใต้น้ำนะคะ คลื่นเสียงเมื่อถูกปล่อยออกไปสู่ก้นทะเลเมื่อไปกระทบสิ่งกีดขวาง ก็จะสะท้อนกลับมาที่ตัวรับสัญญาณบนเรือค่ะ แล้วแปลผลประมาณขนาดรูปร่างระยะห่างและความลึกของวัตถุใต้น้ำค่ะ ค่ะ ส่วนด้านการแพทย์นะคะ เราจะใช้เครื่องเสียงความถี่สูงที่เรียกว่าคลื่นอัลตราซาวด์นำมาใช้ในการตรวจร่างกายคนไข้ค่ะ โดยส่งเครื่องเสียงอัลตราซาวด์เข้าไปในบริเวณที่ต้องการตรวจนะคะ โดยจะสะท้อนคลื่นจากอวัยวะเป้าหมาย หรือเนื้อเยื่อสามารถนำมาแปลผลฉายภาพขึ้นจอได้ค่ะ ก็อย่างเช่นนะคะ การตรวจอัลตราซาวด์ในครรภ์และอย่างเช่น การตรวจหาเพศลูกนะคะ และอีกอย่างนะคะก็คือการใช้คลื่นอัลตราซาวด์ในการสลายนิ่วในท่อไตค่ะ
ด้านธรณีวิทยานะคะ ในการสำรวจแหล่งแร่ด้วยการวิเคราะห์ชั้นหินต่างๆ นักธรณีวิทยาใช้วิธีการส่งคลื่นเสียงที่มีพลังงานสูง ซึ่งได้จากการระเบิดของลูกระเบิดขนาดเล็กที่บริเวณผิวโลก คลื่นเสียงที่เกิดจากการระเบิดนั้นจะทะลุผ่านชั้นต่างๆของเปลือกโลกลงไป เพราะเปลือกโลกประกอบด้วยชั้นหินที่มีลักษณะและความหนาแน่นแตกต่างกัน ทำให้คลื่นเสียงสะท้อนที่แต่ละชั้นของเปลือกโลกมีสัญญาณแตกต่างกัน คลื่นเสียงสะท้อนนี้เมื่อกลับถึงผิวโลกจะเปลี่ยนเป็นสัญญาณไฟฟ้าเข้าสู่อุปกรณ์เพื่อวิเคราะห์ต่อไป สรุปง่ายๆดังแผนภาพดังนี้ค่ะ
การนำเสียงมาประยุกต์ใช้ในด้านสถาปัตยกรรม มักจะใช้ในเรื่องการสะท้อนของเสียง ว่าเสียงสะท้อนจากผนัง พื้น เพดาน ทำให้เกิดเสียงก้อง เช่นการร้องเพลงในห้องน้ำที่มีผนังและพื้นมีกระเบื้องปู จะมีเสียงก้องจึงเหมาะกับการร้องเพลง เพราะทำให้ผู้ร้องเกิดความรู้สึกว่าการร้องเพลงในห้องน้ำเพราะกว่าการร้องเพลงในห้องธรรมดา ดังนั้นห้องสำหรับฟังเพลงหรือร้องเพลงต้องมีการให้เสียงก้องเกิดขึ้นมากกว่าห้องทั่วไป แต่ต้องมีค่าพอเหมาะสม ไม่มากจนเกินไปจนทำให้ฟังเพลงไม่รู้เรื่อง หรือเกิดความรำคาญได้ การออกแบบอาคารห้องประชุม ทั้งสถาปนิกและวิศวกรก็ต้องคำนวณล่วงหน้าว่าให้มีเสียงก้องมากหรือน้อยเพียงใด โดยการใช้วัสดุเก็บเสียง เช่น พรม ม่าน แผ่นกระดาษเก็บเสียง
ด้านวิศวกรรมและอุตสาหกรรม วิศวกรใช้คลื่นเหนือเสียงในการตรวจสอบรอยร้าวหรือรอยตำหนิในโลหะ แก้วหรือเซรามิก โดยการส่งคลื่นเสียงที่มีความถี่ในช่วง 500 กิโลเฮิรตซ์ถึง 15 เมกะเฮิรตซ์ ผ่านเข้าไปในชิ้นงานที่ต้องการตรวจสอบ แล้ววิเคราะห์ลักษณะของคลื่นสะท้อน หรือวิเคราะห์ลักษณะคลื่นที่รบกวนในคลื่นที่ผ่านออกไป วิธีนี้นอกจากจะใช้ตรวจสอบชิ้นงานประเภทโลหะหล่อหรือเซรามิกแล้ว ยังถูกนำไปใช้ตรวจสอบยางรถยนต์ที่ผลิตใหม่ด้วย